โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ เท่าไหร่ไม่รู้กูไม่ได้อัดคลิปคลิปนาน <laughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับการ ห่างหายกันไปประมาณหนึ่งวันใช่สำหรับการที่ไม่ได้ลงคลิปมาเมื่อวานใช่ไหมคือเมื่อวานเราไม่ได้ลงคลิปก็ต้อง sorry แล้วก็ ขอโทษนะฮะขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านที่ทำให้ผิดหวัง <laughs> แต่ความจริงกูว่าขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> โอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ยคือมันหลุดมากนะครับผมซึ่งผลสรุปของการหลุดเนี่ยผมผมรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมมันเหมือนจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งในในในนรกมันทำให้ตัวเกมค้างเว้ยทุกคนคือมันไม่ได้เกี่ยวกับคอมเลยเว้ยแล้วก็ที่พี่เวฟบ่นว่าคอมเราอ่ะมันมีเสียงดังตลอดใช่ไหมคือตอนเนี้ยพี่เวฟก็ได้ไปแก้แล้วนะโดยการที่เอาคอมเนี่ยมาทำความสะอาดก็คือปัดฝุ่นถอดการ์ดจอค่ะอ่า ถอดแรมถอดทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้แบบว่าเอามาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับซึ่งตอนนี้เวฟก็ทำความสะอาดคอมไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าหลังทำความสะอาดเสร็จนะทุกคน คอมกูปกติเลย <laughs> เออเออใช่คือคอมกูปกติมากคือมันถามว่าร้องดังไหมมันร้องเบามากทุกคนแล้วมันก็ลื่นขึ้นมากๆแล้วคอมผมไม่มีอาการค้างกระตุกอะไรเลยเว้ยคือเวลาผมเล่นเกมอื่นหรือว่า render อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะคอมจะร้อนมากซึ่งไม่ร้อนทุกคนคือแบบ what เอาดีสรุปกูสกปรกแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อ ซึ่งมันทำให้คอมของเราตอนนี้เนี่ยผมก็ถามว่ากลับมาปกติได้ไหมก็ถือว่าได้เยอะเลยครับผมช่วยได้เยอะก็แบบไม่ต้องซื้อคอมแล้วโอ้กูดีใจ กูจะได้ไม่ต้องซื้อคอมแล้วกูแบบ วิตกกังวล กูคิดเลยแบบกูต้องเสียกี่แสนวะเนี่ยโอเคทุกคนมาต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมที่เราบอกว่าเราไปนรกเพื่อที่ไปหาไอ้เจ้าป้ายชื่อเนี่ยผมซึ่งผมได้ลง mod มา craft เอาแม่งเลยเออง่ายดิ <laughs> คือเราได้ลง mod อ่า craft ป้ายชื่อมานะครับผมซึ่งตอนนี้เว็บลงมาแล้วก็คือว่าขี้เกียจหาอืมได้ขี้เกียจหาเบื่อแล้วเวลาไปบินหาเออให้มันมาหาเราเลยง่ายดิ <laughs> โอเคเหมือนกับวิธีการ craft อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าป้ายชื่อไอ้ตัวเนี้ยสามารถ craft ได้เฉพาะใน mod ของเราเท่านั้นเนี่ยคือถ้าไม่ใช่ mod ไม่สามารถ craft ได้นะโอเคนะโอเคมาแบม โอ้ย easy เรียบร้อยต่อไปก็ไปชั้นที่สิบชั้นที่สิบนี่เป็นชั้นอะไรวะชั้นแกะใช่ไหม อ้าวไม่ใช่วะอ๋อชั้นชั้นข้าวชั้นสิบเอ็ดดิชั้นแกะอ่า โอเคเดี๋ยวใน part นี้ทุกคนเราจะมาอ่าทำคือเรียกว่าอะไรทำฟาร์มตรงนี้มันเสร็จๆดีกว่าซึ่งอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะต้องไปหาไม้สนมาใส่ให้เต็มก่อนเว้ยเออคืออันดับแรกเราต้องไปหาไม้สนมาใส่ให้เต็มก่อนเพราะตอนนี้เราไม่มีไม้สนเลยอืมโอ้ยรู้สึกดีอ่ะ คือแบบ ไม่เคยรู้สึกดีอะไรขนาดนี้มาก่อนเอออยู่ๆคอมก็เล่นได้ <laughs> จากจากที่แบบพังไปนานนานไอ้บ้าไอ้กูก็ว่าอยู่คอมเป็นเพราะอะไรไอ้ตายแต่สุดท้ายคอมเราก็กลับมาคืนชีพนะทุกคนเดี๋ยวนะ เราจะเอาอ่าผงกระดูกมีไหม ผงกระดูกบ้านผมจำได้ว่ามันมีอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไงอันหนึ่งอันหนึ่งเดี๋ยวนะข้างบนข้างบนตรงนี้ดิตรงนี้อ่า ตรงนี้มีผงกระดูกอยู่ โอเคป้าเดี๋ยวเราจะไปเอาไม้สนเนี่ยผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นสนกันทุกคนเพื่อที่เราจะได้เอามาทำเป็นขอบด้านล่างใช่ไหมขอบด้านล่างของไอเนี่ยแล้วฟาร์มมันอยู่ตรงอ๋อนี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวปั๊บปั๊บโอ้ย ตัวเหี้ยอะไรบินชนตากูวะ โอ้โธ่ ไอ้บ้าเอ้ยคือไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือในห้องผมเนี่ยมันมีแมลงตัวหนึ่งมันบินเข้ามาไปเออตอนแรกผมเห็นมันอยู่ในครัวใช่แล้วจังหวะที่ผมเปิดประตูปุ๊บมันก็บินเข้ามาในห้องผมซึ่งผมเห็นมันแล้วผมสงสารผมก็เลยปล่อยมันไว้ฮะใช่เมื่อกี้มันบินชนลูกตากู เอเวนเดี๋ยวให้กูอัดคลิปเสร็จก่อนกูจะฆ่ามึง <laughs> ทำไมกูดูโหดจังวะโอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำความดีนี่เออเนี่ยเราอุตส่าห์แบบ ได้คอมแบบ เหมือนจะคอมใหม่นะแต่อันเก่านั่นแหละใช่แต่ว่าคอมเรานี่ถือว่ารื่นขึ้นใช้ได้นะครับผมดีใจแบบดีใจสุดเลยก็ใครนะครับผมที่ว่ามีคอมอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าคอมมันไม่ลื่นแล้วก็คอมแหลกกว่าเดิมนะครับผมก็แนะนำว่าเราเอาไปทำความสะอาดดูนะแล้วทุกคนอาจจะเป็นแบบผมก็ได้ใช่คือตอนแรกผมไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแบบ คอมมันเกี่ยวด้วยเหรอว่าฝุ่นฝุ่นอะไรคือมึงเกี่ยวด้วยเหรอวะคือแบบผมก็ไปปรึกษาเพื่อนผมพี่เอก เอช บี เอ็กซ์ ใช่พี่เอก เอช บี เอ็กซ์ ก็ถามว่าเวฟมึงผมก็ไปปรึกษามันเนาะแบบเฮ้ยเอกกูทำไงดีวะพอจะมีตังค์ให้ยืมสักแสนเปล่า <laughs> ไอ้ไอเอกถามปัญหาของมึงคืออะไรมันไม่ตอบนะว่ามันให้ยืมหรอกมันถามกันปัญหาของมึงคืออะไรผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อเนี่ยกูเนี่ยคือคอมกูมันเป็นไรไม่รู้อ่ะกูไม่อยากจะจ่ายเงินก้อนอ่ะกูอยากจะผ่อนน่ะเพื่อนแต่กูไม่มีบัตรเครดิตเออกูไม่กูไม่มีบัตรเครดิตกูอยากจะผ่อนเอาอ่ะ มันก็เลยถามว่าคอมมึงเป็นไรผมก็เลยบอกว่าคอมผมอ่ะมันร้อนมันเสียงดังใช่นะครับผมแล้วก็คุณเอกเลยเขาก็ถามว่าคอมมึงสเปคอะไรเพื่อนผมก็ถามว่าคอมสเปคอะไรผมก็เลยถ่ายสเปคคอมให้เพื่อนผมดูเว้ยคือมันก็บอกว่าเวฟคอมมึงเนี่ยมันใช้ได้สี่ห้าปีเลยนะเว้ยมันจะมา พังเร็วแบบนี้มันมันใช่เหรอวะมึงช่วยถ่ายเคสคอมให้ดูหน่อยได้ไหมมันก็เลยถามอย่างนี้ไปผมก็เลยบอกว่าทำไมวะถ่ายทำไมวะมันก็เลยบอกว่ามันจะดูให้อืม ถ่ายไปปุ๊บ ตอนแรกมันบอกว่ามันจะเข้าไปดูระบบระบายความร้อนนะฮะแต่พอมันมันดูคอมผมแค่นั้นมันก็ถามว่าเวฟมึงทำความสะอาดล่าสุดตอนไหนผมก็เลยบอกว่าสองปีที่แล้วมั้ง <laughs> ตอนนั้นทำความสะอาดโดยการที่เอามาเป่าเฉยๆเพื่อนผมก็เลยบอกว่างั้นมึงไปถอดทุกอย่างออกให้หมดเลยแล้วมึงก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ทำความสะอาดทุกชิ้น แม่เจ้า คือแบบ ผมก็เถียงกันนะแบบใช่หรือว่ามันจะได้หรือว่าเออพอกูทำปุ๊บ ลื่นปั๊บอืมเม สรุปแล้วกูสกปรก <laughs> อ๋อสรุปแล้วกูสกปรกใช่ไหมโอเคโอเคทุกคนคือที่คอมเรากากนี่เพราะว่ากูสกปรกนั่นแหละอืมใช่ห้องกูรกไอ้บ้าเอ้ยอยู่ๆก็แบบ ได้เฉยเลยกูก็งงเอ้าทำไมคอมกูลื่นขึ้น ไอ้บ้านี่แหละฮะทุกคนก็เอาไว้เป็นความรู้นะสำหรับน้องๆคนไหนที่ปล่อยคอมตัวเองเนี่ยเออดูแย่ดูไม่ดีอะไรอย่างงี้ก็อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้เนี่ยผมช่วยทำความสะอาดคอมของเราด้วยแล้วกันเนาะต่อไปนี้กูก็น่าจะทำความสะอาดทุกๆหนึ่งปีแล้วแหละอืมใช่อ่ะทำไมกดไม่ลงวะเนี่ยผมว่าผมต้องทำความสะอาดทุกๆหนึ่งปีแล้วทุกคน <laughs> เออไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาเลยครับผมซื้อถามว่าตรงนี้เราจะสร้างเป็นยังไงเอ้ยเดี๋ยว ผมว่า อ๋ออีกาเหรออีกาเออว่ะมันมีอีกาตัวหนึ่งอยู่ในนี้นี่ว่ะ นี่คือผมว่าผมจะใส่ไปแบบนี้ไว้ถามว่าทำไมเราต้องใส่เป็นแบบว่าเอ้ยสวัสดีกาน้อยถามว่าทำไมเราต้องใส่เป็นไม้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เข้ากับสัตว์มากที่สุดแล้วเพราะมันเหมือนมันแบบ เหมือนมันมีแถบธรรมชาติอ่ะเออคือเพราะว่าอยู่ข้างในนี้มันเป็นเหมืองไงก็คือมันอยู่ใต้ดินใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราปูตรงนี้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้ามันเป็นแบบดินเขียวหญ้าเขียวอะไรเงี้ยคือแบบมันจะเข้ากับไอ้เจ้า บล็อกไม้นี้มากเลยเว้ยเออคือเราจะทำเป็นแบบนี้เอาไงง่าย easy อ่ะเอาไป ถ้าเกิดว่านี่กูว่านะคือจะต้องมีน้องๆบางคนมาคอมเมนต์พี่เวฟครับพี่เวฟครับคอมพี่หายร้อนแล้วหายพังแล้วพี่ก็ต้องลงสองคลิปใช่ไหมครับ <laughs> คลิปเดียวไปก่อนช่วงนี้ติดเกม <laughs> คลิปเดียวไปก่อนช่วงนี้ติดเกมอืมใช่ช่วงนี้ติดเกมเออคือแบบว่าช่วงนี้รู้สึกติดเกมมากอืมพอดีว่าไปเจอเกมใหม่อืมก็เลยบอกว่า นะอืมไปเจอเกมใหม่ก็เลยแบบติดนิดนึงเดี๋ยวรอหายติดเกมมันก่อนนะเดี๋ยวพี่เวฟจะรีบกลับมาลงสองคลิปให้นะครับผมก็ ภายในขอสักเจ็ดวันไหมเออเจ็ดวันเดี๋ยวลงวันละคลิปไปก่อนอืมเผื่อแบบผมได้รีโนเวทห้องใหม่เออเผื่อแบบเราได้ทำห้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีน้องๆเนี่ยผมคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่เวฟครับช่วยลงคลิปเกมเกมอื่นในช่องได้ไหมคือผมว่ามันมีแต่ Minecraft มันก็ดูน่าเบื่อนะครับแล้วก็เออกูอยากลงมากอืมใช่ในใจกูคือกูอยากลงมากแต่กูลงแล้วมันไม่มีคนดูแค่นั้นเอง <laughs> เออคือกูอยากลงมากเกมใหม่อ่ะเกมใหม่เกมอื่นอะไรเงี้ยคืออยากลงอ่ะอยากลงเลยแหละแต่มันไม่มีคนดูแค่นั้นเองอ่ะอืมใช่ถามว่าอยากลงไหมอยากนะแต่มันไม่มีคนดูนั่นแหละคือประเด็นเอออ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เวฟขอวางแล้วก็ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ไม้ให้หมดก่อนละกันนะทุกคนเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องใส่เป็นดินเพิ่มใช่ไหมก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นดินเออเดี๋ยวมาแป๊บนึงขอขุดตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นไม้ให้หมดก่อนละกันนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ก็ใส่อันนี้ใส่แบบ เต็มทุกช่องถามว่าทำนานไหมไม่แป๊บเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เวฟว่าเดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หญ้าซึ่งเดี๋ยวผมว่าผมจะใส่หญ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แกะไว้กรงละสองตัวแล้วกันเนาะเออเดี๋ยว part หน้าผมทำให้รอโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาทำเพจของเราเดี๋ยวทุกคนมันก็คือชั้นนี้ นี่เลยเออคือชั้นที่กูอยากจะทำให้มันเสร็จนานแล้ว คือชั้นนี้นะถามว่าทำไมเราต้องทำชั้นนี้อันดับแรกเลยเนี่ยคือมัน คือเราจะพูดยังไงดีทุกคนมันน่าจะทำยากไหมแล้วเราจะต้องล่อซอมบี้ตัวหนึ่งขึ้นมามาอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเราจะต้องใช้ตรงเนี้ยเป็นกระจกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเอากระจกแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งทำกันอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องทำไงแต่อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเอาไอ้เจ้าป้ายชื่อเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อก่อนเดี๋ยวกูมีทั่งไหมเออนี่ไงทั่ง โอเค เปลี่ยนชื่อเป็นอ้าวอะไรก็ได้เอายาวๆเลยให้คุ้มๆเฮ้ยมันต้องชื่อเท่ๆหน่อยดิวะชื่อแบบ อ่าอย่างนี้ได้ไหม อ่าโอเคได้แล้วแล้วก็กระจกเหมือนผมจะเผาไว้อยู่นี่ไง กระจกกระจกกระจกใช้เยอะขนาดไหนวะกูก็ลืม เออกูก็ลืมไปบ้าจะเยอะขนาดไหนวะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราเราต้องไปชั้นแกะใช่ไหมชั้นสิบเอ็ดอ่าชั้นแกะเหมือนจะมีจำได้ว่าเหมือนจะมีอ่านี้เดี๋ยวเราต้องใช้ด้วยนะแต่ว่าเราจะยังไม่ทำตอนนี้โอเคแล้วก็มีหินธรรมดาไหมโอเคหินธรรมดานี่น่าจะพอแล้วหรอมั้งเออแล้วก็ไปที่ชั้นเก้าโอ้โหแบบเล่นจนจำได้ทุกคนมาแล้ววันนี้ เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี มึงใครเนี่ยอ๋อซอมบี้อ่าอันดับแรกเราจะต้องยิงทิ้งทีละตัวแล้วก็ต้องเตรียม อ๋อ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 ผมว่าเราต้องเคลียร์ทีละตัวก่อนป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราซัดไปทีละตัวก่อนแล้วกัน เอ้ยยิงไม่ออกอ๋อ กระสุนกูหมด โถ่บ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่อยากบวกข้างล่าง อืมยังไม่อยากบวกข้างล่างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายแน่เอาแป๊บนึงปักท็อตอยู่ทุกคนเพื่อความสว่างไสวเออจุ๊บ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 อะไรอะไรอะไรของมึงแล้วมึงด้วยมึงด้วยเดี๋ยวนะไอตัวเนี้ยตัวดีเลยมึงเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย เรียบร้อยทุกคนมาต่อมาเราต้องเอา name tag เนี่ยก็คือว่าเราจะเอาป้ายชื่อเนี่ยผมใส่ให้กับซอมบี้ตัวนี้ แล้วก็สิ่งต่อไปที่เราต้องทำเลยนะครับเราจะต้องปักท็อตไว้ข้างบนก่อน เพื่ออะไรเพื่อไม่มีตัวอะไรมาเกิดแล้วก็แดกไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ของเราเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อน อ่าอันนี้ต่อกันมา ทำไมตอนนี้กูรู้สึกว่า แอร์บ้านกูมันจะเสียงดังแทนแล้วปะ หรือว่ากูต้องทำความสะอาดแอร์อีกปะ เออมีความเป็นไปได้ <laughs> ใช่ มึงจะทำความสะอาดทุกอย่างเลยใช่ไหมเว็บกูว่าเราต้องทำความสะอาดยกบ้านน่ะมันนึงขอปิดแอร์ก่อนทุกคน คือแบบเสียงแอร์แบบ ดังชิบหายโอเค เนี่ยเดี๋ยววิวว่าวิวจะสร้างไว้แบบนี้เนี่ยผมซึ่งถามว่าไอ้เจ้า iron golem เนี่ยคือเขาจะเกิดข้างบนตรงนี้นะเออเนี่ยแหละเขาจะเกิดตรงนี้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพี่ว่าวิวจะขุดให้มันลึกขึ้นไปอีกนะครับก็สังเกตว่านี่คือคานที่เราจะเอาไว้แบบเดินแล้วก็ขุดตรงนี้ให้มันลึกขึ้นไปอีกอ่ะอ่าแต่ตอนนี้งานของเราคืออะไรงานของเราก็คือว่าเราจะเอาไอ้เจ้าซอมบี้เข้ามาอยู่ในนี้ยังไงนั่นแหละคือประเด็นเว้ย เออคือเราจะเอาซอมบี้มาอยู่ในนี้ยังไงนี่คือแหละคือประเด็นของเราที่เราต้องการ อ่าอันดับแรกนะนะ กูว่าเราต้อง ทำเป็นขั้นบันไดอะทุกคน เออมันต้องเป็นแบบขั้นบันไดแล้วแบบให้ซอมบี้เขาแบบค่อยๆใจเย็นลูกใจเย็นเราต้องทำมึงใจเย็นๆเนี่ยมันตบกูทำไมเนี่ย อ่าซอมบี้ฉลาดนะทุกคน อ่า เฮ้ยเดี๋ยวกูพุ่งแรงพุ่งแรงขึ้นมาเร็วซอมบี้ ซอมบี้กูกูกูเลิกบินก่อนทุกคนขึ้นมาเร็วซอมบี้เร็วโอ้ย ซอมบี้เร็วเข้านายทำได้ เราเชื่อว่านายทำได้ดีแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ซอมบี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยอันนี้ทุบออกก่อน อ่าตอนนี้เราได้ซอมบี้แล้วฮะ easy ต่อไปถามว่าเราจะต้องทำ อุ้ย กดผิด เดี๋ยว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 โอ้ยเวฟเนาะมึงกูสาแบบ กูก็นั่งลากตั้งนานมึงมาทุบออกไปในเสี้ยววิ อะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเมื่อกี้ดันไปกดทุบทั้งหมดไงเออนี่คือแบบดื้อไงมือดื้อไงคือแบบ ดันไปกดทุบทั้งหมดหายวับไปกับตาไอ้ตายเลยอ่ะกูใส่ไปก่อนอืมทีนี้ก็ยัดยัดไป โอ้โถเอ้ยนอนนอนเอ้า อะไรอะ วางผิดอีกอืมเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วมันต้องใช้อีกขั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วไอ้นี่เราอยู่ไหนวะ ผมจำได้ว่าเรามีไอ้นี่อยู่ใช่ไหมไอ้เจ้า ที่เสกอะให้มันเท่ากันอะ ไอ้ที่เสกให้มันเท่ากันอยู่ไหนวะ เรามีอยู่ อันนี้ใช้ได้ปะน่าจะใช้ได้แหละมั้งเออน่าจะไม่พังหรอกมั้งเนาะเออน่าจะไม่พังไว้ทุกคนเดี๋ยวกูขอทำดิ ข้างล่าง มันต้องยังไงอะ คือต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ไงเรียบโอ้โหพังพอดีนะ โอเคมาขุดข้างบนก่อน โอ้ยมึงเนาะมึงเนาะมึงไปทุบปอกซะหมดเลยแม่งโอเคไม่เป็นไรทุกคนเราอุ้ย เดี๋ยวก็ล่วงตายห่าแล้วเดี๋ยวทำใหม่ได้อ่ะโอเค แล้วก็ตรงนี้ทุบบอกตรง เนี่ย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 มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วบอกเวฟมันเอาอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวนะผมต้องอู้แล้วแบบซอมบี้เกือบตาย ไฟโอเคมา ซอมบี้มาใหม่ลูกพ่อขอโทษ พ่อขอโทษลูกพ่อพลาดเองเดี๋ยวขึ้นโอ้โหชอบตรงที่มันถือบล็อกด้วย <laughs> เออชอบเป็นซอมบี้ตัวนี้ตรงที่มันถือบล็อกด้วยเนี่ย ปั๊บเรียบร้อยไม่ไม่มึงต้องมาอยู่ในห้องนี้ลูกต้องมาอยู่ในห้องนี้อ่าต้องต้องเอออืมอืมตายกูเอออืมเออเออเออเอาเออเอากูตายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายลูกกูจะตายลูกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยอ่า มึงคิดว่ามันจะยากเหรอฮะ ฮะไอ้แค่เองเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยมันคิดว่ามันจะยากเหรอ อ่าถูกบล็อกแล้วเอ้ยเบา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 ได้เบาเว็บเบาได้เบาเบาได้เบา โอเคตอนนี้เราได้ซอมบี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถามว่าลำดับต่อไปเนี่ยผมที่เราจะทำก็คือว่าเราต้องมาวางวงจรข้างบนใช่ไหมแต่ว่าอันดับแรก เอ้ยเราต้องทำวงจรก่อนใช่ไหมเออเราต้องทำวงจรก่อนดิถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้ว แล้วปรากฏว่า iron golem เกิดอย่างเงี้ยเนาะเออวันเนาะเราต้องทำวงจรก่อนโอเคไม่เป็นไรงั้นเรามาทำวงจรก่อนอันดับแรกนะครับผมเราจะต้อง craft เป็นเจ้า อ่าแผ่นพับอ่าแผ่นพับเดี๋ยวผมต้อง craft แผ่นพับก่อน แผ่นพับมาเยอะๆเลยให้มันล้อมรอบตรงนี้ได้อ่ะอืมเยอะๆเลยเยอะๆเอาเอามากูอ่ะเยอะพอไหมโอเคนะเยอะพอเลยอ่ะ craft แบมยี่สิบสามอันอู้เยอะอยู่นะโอเคแล้วต่อไปเราก็จะมาวางไว้แบบนี้ทุกคนนี้เราจะวางไว้แบบนี้ นี่แล้วก็กดเลย วางเรียงวางเรียงแล้วก็ตรงนี้วางหนึ่งบล็อกแล้วก็วางเรียงวางเรียงคือเราจะวางอย่างนี้นะครับผมแล้วเพื่ออะไร เพื่อเพื่อไม่รู้เหมือนกันกูเห็นเขาทำเขาทำอย่างเงี้ย <laughs> เพื่ออะไรกูก็ไม่รู้กูเห็นเขาทำก็ทำอย่างเงี้ยในคลิปอ่ะ <laughs> กูกูก็มาดูเขามาอีกทีนึงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเออไม่รู้ผมไม่แน่ใจด้วยนะว่ามันจะเกิดหรือเปล่าว่ามันทำอยู่ใต้ดินน่ะผมยังไม่เคยเห็นใครทำอยู่ใต้ดินเลยอ่ะหรือว่ามีวะ มีปะ คนที่ทำอยู่ใต้ดินน่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะทุกคนแล้วแบบเราจะต้องทุบข้างบนออกก่อนด้วยอ่ะ เออผมก็บอกว่า คือผมกลัวข้างบนมันมันแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรข้างบนมันสูงไม่พอแล้วมันทำให้ iron golem ไม่เกิดอ่ะเออนั่นแหละคือข้างบนมันมันสูงไม่พอแล้ว What อ๋อน่าจะข้างล่างน่าจะมืดนะข้างล่างน่าจะมืดไม่น่าจะเกี่ยวเนี่ยข้างล่างน่าจะน่าจะมืดใช่น่าจะมืดน่าจะมืดเดี๋ยวเราเอาวางนี่ก่อนอ่าเดี๋ยวผมว่าผมจะทุบตรงบริเวณนี้อย่างเดียวเนาะเดี๋ยวปักท็อตดีมืดชิบหายคือผมจะพยายามทุบเฉพาะบริเวณตรง iron golem เกิดก่อนแล้วกันเนาะตรงอื่นเราจะยังไม่ทุบนะครับเราค่อยไปตกแต่งทีหลังเออตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ากูต้องการให้ iron golem มันเกิดอืมไม่แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะเกิดหรือเปล่า เออไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะเกิดหรือเปล่าอันนี้ทุบไปเอ้ยเดี๋ยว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 วางใหม่วางใหม่ต้องใช้อันนี้เออต้องใช้อันใหญ่อันใหญ่แล้วก็ทุบนี่ออกอ่าเรียบร้อยเอาเฉพาะข้างบนนี้ก่อน ลำดับต่อไปนะผมถามว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับลำเออลำดับต่อไปต้องทำอะไรวะ วางน้ำสี่จุดเหรอ ใช่ปะ ใช่ปะวะใช่ใช่เดี๋ยวนะกูสร้างถูกปะเนี่ยวางน้ำสี่จุดเหรอใช่ไหม ใช่เหรอวางน้ำสี่จุดมันจะได้ได้ไงวะ เออวางน้ำสี่จุดมันจะได้ได้ไงวะ เดี๋ยวนะ ทำไงวะ ลืมลืมว่ะเออไปเออ ลืมเออผมทำไงวะ เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรตรงกลางใช่ปะ วางน้ำสี่จุดมันจะได้ได้ยังไงวะ ใช่เหรอหรือว่ามันวางน้ำจุดเดียววะ หรือว่ามันวางน้ำสี่จุดแต่ถูกแล้ว เออตื่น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  ความมั่วของ VVF ตอนนี้ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เขากำลังทำสิ่งในคำว่ามั่วอยู่ณตอนตอนนี้ซึ่งเขาทำอะไรของเขาเขาก็ยังไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้เขากำลังวางบล็อกเพื่อปิดน้ำแล้วเขากำลังทุบบล็อกออกไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมโอเคตอนนี้เราได้นี่ป่ะ คือมันจะมาตรงกลาง ตรงกลางพอดีเพื่ออะไรวะ ตรงกลางพอดี พอตรงกลางพอดีแล้วไงต่อ พอตรงกลางพอดีปุ๊บ iron golem ก็จะเกิดแล้วก็ไหลไปตรงกลางแล้วก็ไม่ตายอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะใช่ใช่เออมันใช่เหรอวะทุกคนเดี๋ยวนะวิธีมึงทำไงเนี่ยกูลืมเดี๋ยวนะวิธีทำมัน เออ นั่นสิมันทำไงวะ <laughs> นั่นสิมันทำไงวะโอ้ยบ้าเอ้ยไม่ได้เล่น Minecraft นานกูลืมซะงั้นไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะเราจะทำไงทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยทำไหมเออว่าเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้อ่าก็ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเออเราจะมาทำที่ปั๊มเหล็กกันนะฮะ <laughs> ถามว่าทำไมไม่ทำใน part นี้อ๋อกูลืมกูลืม โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนาะก็เดี๋ยวอ่าถ้าคอมหายดีหรือว่าคอมรู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรแล้วแล้วก็ดูอาการคอมแล้วถ้าเกิดว่าคอมดีขึ้นจะรีบลงสองคลิปให้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ ถ้าอยากให้มีเกมอื่นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวหาเกมอื่นมาเล่นด้วยเหมือนกันเออ หรือว่าไม่ไม่เอาดีวะเปิดช่องใหม่ลงเกมอื่นเลยไหมเออ work เหมือนกันนะ